พี่ชัด
ไอเบียร์มึงดูพี่ชัดดิ
พี่ชัด โอเคไหมพี่
โอเคอะไรของพวกมึงวะ
โอ้ยพี่
นี่ ขาก็เจ็บ แขนก็เจ็บ
ใจเย็นพี่
นี่ มึงต้องมาช่วยพยุงกูเดี๋ยวนี้เลยกูเจ็บจะตายอยู่แล้ว
ยกไปประคอง
คนช่วยอย่างมึงไม่ตายง่ายๆหรอไอ้ชัด
เอาพี่
สุขสม
เออฉันเองทำไมคิดว่าตายแล้วเห็นนางฟ้าเหรอคะ อ๋อนี่กินไก่ปิ้งกับข้าวจี่ไหม ฉันสั่งให้เพนกับป้าเจริญน่ะ ปิ้งไก่บนเตาถ่านแต่เช้าเลยนะควันขโมงเต็มบ้านเลยอะแต่ว่าไก่ปิ้งอร่อยอร่อยคุ้มกับที่ควันลอยเต็มบ้าน ยิ่งกับบ้านโดนไฟไหม้อะ
นี่มึงหลอกพวกกูงั้นเหรอ
ไม่ได้หลอกปิ้งไก่จริงๆ
ปิ้งไก่ห่าอะไรควันเต็มบ้านอย่างงี้
ก็ฉันอยากได้บรรยากาศการกินไก่ปิ้งในป่าไงฉันก็เลยให้ป้าเจริญเนี่ยเปิดเครื่องทำสโมกแกลืมไปแล้วเหรอว่าฉันทำงาน production
ไอ้ยอยเบียน นี่มายุ่งกุยดิครับครับ อีสุขสม นี่มึงให้อีเพนเนี่ยตะโกนใช่ไหมว่าไฟไหม้บ้าน
ไม่ได้สั่งก็ตอนที่ปิ้งไก่อะน้ำมันจากหนังไก่มันหยดลงไปในไฟควันมันก็เลยลุกขึ้นมาเพนมันตกใจมันก็เลยตะโกนบอกป้าเจริญก็แค่นั้น
สุขสม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ ฉันขอชื่นชมเพื่อนแกก่อนนี่แกสามตัวเก่งมากเลยนะที่ทำให้ไอ้หมาที่กลัวความสูงเนี่ยไอ้ชาร์จโดดลงมาได้อะ เสียดายนะฉันไม่ได้ถ่ายคลิปให้แม่แกดูตอนที่ลูกชายกำลังกระโดดหนีไฟไหม้ ตลกชิบหายเลยอะแล้วมันจะตลกกว่านี้อีกนะถ้าเผื่อตอนกระโดดแกตะโกนคำว่าเหินฟ้า รับรองโคตรฮาเลย
คุณคุณ
อันนี้ผมเคยดูจำได้ครับ
เฮ้ย สุขสม
เออชื่อสุขสมเรียกอยู่ได้ฮะ กูรอเริ่มชื่อเมียสุดที่รักเหรอ
อีอ้วน มึงเรียกรถพยาบาลแน่เลย เดี๋ยววันนี้กูจะกระทืบคุณผู้หญิงมึงให้เลือดสาดคาตีเลย
โอ้ยน้ำหน้าอย่างมึงจะทำอะไรได้ฮะยืนเองยังไม่ไหวเลย
อืมเดี๋ยวมึงก็รู้กูจะกระโดดเหินฟ้าถีบหน้ามึงให้ดูเลย
เหิน
นั่นนั่น นั่น คุณผู้ชายอย่าพยายามลุกขึ้นมาเลยค่ะยิ่งพยายามก็ยิ่งเจ็บ
หูเปล่าเลยแก
ว้ายตาย
เดี๋ยววันนี้ กูจะต้องสั่งสอนไอ้เมียที่นรกสั่งมากัน
สั่งสอนอะไรกูฮะมึงเก็บสมองเท่าขี้เล็บตีนหมาของมึงอะไว้สั่งสอนตัวเองดีกว่าทำไม คิดจะวางแผนตลบหลังกูเหรอคิดว่าจะถ่ายคลิปฟ้องหย่ากูเหรอฮะมึงไม่ได้กินกูหรอก พวกมึงอะคนละชั้นกับกูมึงถึงอิจฉากูไง
ใครอิจฉามึง
ก็ไอหมาตัวที่มันทำถ้วยรางวัลกูแตกไง มึงเป็นผัวถ้ามึงไม่อิจฉามึงควรจะภูมิใจสิที่มีเมียดีเมียเก่งแต่มึงกลับทำลายเพราะว่าจิตใจมึงมันต่ำทรามไงมึงไม่เห็นแก่ตัวมึงไม่เคยคิดถึงความรู้สึกใครเลยนอกจากตัวเองชีวิตมึงมันถึงไม่มีค่าขนาดคนใช้ยังไม่เคารพนับถือเลยเพราะว่ามึงอ่ะมันต่ำตมยิ่งกว่าสัตว์เซลล์เดียวไง
ถ้าเกิดกูไม่มีค่ามึงก็หย่ากูสิ
มึงก็เซ็นโอนบ้านกับที่ดินให้กูสิ
กูไม่ให้
มึงไม่ให้กูก็ไม่หย่า
<laughs> มึงไม่หย่ามึงอย่าหาว่ากูใช้กำลังกับมึงนะ
พอพอพอหยุดหยุดหยุดพี่ทะเลาะไปก็ไม่มีประโยชน์ ใจเย็นดีกว่าเจ๊ผมว่าวันนี้ใจเย็นก่อนดีกว่าครับ ชัดครับผมว่าเราไปออฟฟิศดีกว่าวันนี้เรามีประชุมด้วยพี่
ใช่ป่านนี้ลูกค้ากับหัวหน้ารออยู่แล้วนะครับงั้นวันนี้ขอตัวเจ๊ลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับ
พี่ชัด เฮ้ยมึงลูกพี่ขึ้นก่อน ไปก่อนนะครับเจ๊ไปไปเร็ว
ไปแล้วนะครับ โอ้ยระวังครับ
เฮ้ย รองเท้าหาย
ใช่ ผมก็ถอดไว้ตรงนั้นเมื่อคืนนี้แล้วหายไปไหนอะ
มันจะใครล่ะ ต้องเป็นฝีมืออีสุขสมไม่แน่เลยที่มันเอารองเท้าพวกเราไปซ่อน นี่ ไอโยไอเบียน
ครับ
มึงพากูกลับไปถึงนี่เลยเดี๋ยวกูเตะเมียโชยพวกมึงดูเลย
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวไปเอาที่รถผมก็ได้มีหลายคู่ใส่ใส่ทำงานไปก่อนพี่
ใช่พี่ เฮ้ยไอโยด
อะไร
ล้อรถมึงหาย
เฮ้ย ล้อหาย
ล้อหายตะโกนทำหาอะไรเราก็ไปเปลี่ยนสิ
หายสี่ล้อพี่
สี่ล้อ นางสุขสม มึง ผีบ้า คอยดูนะมึง เดี๋ยววันนี้กูจะเตะไล่ผีให้ดู
ป้า ไก่ย่างที่มันปิ้งด้วยเตาถ่านเนี่ยมันหอมหอมเนาะ
ใช่
ยิ่งปิ้งให้ควันขโมงทั่วบ้านเนี่ยยิ่งหอมเข้าไปใหญ่เลย
แน่นอนและนอกจากนั้นนะนี่เราปิ้งไก่ด้วยเตาถ่านเนี่ยนะมันต้องอร่อยมากกว่าเตาแก๊ส และที่สำคัญคือได้อารมณ์สนุกสนาน
เดี๋ยวรอแป๊บนะมีความสนุกมากกว่านี้
ว้าวสุดยอดเลยค่ะ
สนุกกันมากนะมึง อย่าเสือกเลยนะมึง
ค่ะ
ทำเกินไปแล้วนะไอ้สุขสม
แค่นี้มันยังน้อยไปกูทำได้มากกว่านี้อีกมึงคอยดู
เฮ้ยเจ๊ยา
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่ รู้ว่า ความรักที่ได้ มา ไม่เคยมีตัวตน